สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้าง วันนี้มาถ่ายรีวิว จุดกลางเต็นท์ แก่งลานรัก แก่งลานรักฮะ สวยงามมากฮะ สวยงามมาก น้ำ น้ำยังมีฮะ น้ำยังมีนะครับ น้ำใส น้ำใสนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปลา ดูปลาในน้ำ เห็นไหมปลาเล็กๆ ปลาเล็กๆอะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ที่นี่เลยฮะ ที่นี่เลย ใสกิ๊ก ใสกิ๊ก เนี่ยก็เรียกใสกิ๊ก ใสกิ๊ก ลง แช่น้ำได้เลยฮะ ลงแช่น้ำได้เลยนะครับ ไม่มีไอ้เข้แน่นอน น้ำเขียวอือนะ น้ำเขียวใสจนเขียวนะครับ นี่ผมถ่ายแค่จุดเดียวฮะ ถ้าข้างบนสวยกว่านี้อีก ข้างบน เขามีสิบหกแก่ง เอ้ย สิบแปดแก่งฮะ สิบแปดแก่ง ถามจาก อ่า คุณพัฒน์ผู้ดูแลนะครับ เอ่อ อากาศก็ยัง ยังเย็นอยู่นะ ยังเย็นอยู่มาได้ฮะ มาได้นะครับ ถ้าพ้นธันวาแล้วน้ำจะ จะ น้อย น้ำจะน้อยลง อ่า อากาศจะเริ่มร้อนฮะ รีบมา รีบมาฮะ รีบมานะครับ เอ่อ ถ้าวันหยุดก็ เต็ม ตรงนี้เต็มฮะ เต็ม ต้องมาเร็วหน่อย เอ่อ ก็ เช็คใน YouTube เช็คใน Facebook ก็มีเบอร์ทงเบอร์โทรว่า เอ่อ เหลือที่พอที่จะกางไหมนะครับ แต่ถ้าวันธรรมดาก็สบายๆ สบายๆ ไม่ต้องแย่งกัน น้ำ น้ำนี้ก็ไหลมาจาก น้ำตกเจ็ดคดนะ เจ็ดคดนะ เจ็ดคด แก่งลานรักนะ มีสะพานข้าม สะพานข้าม สะพานข้าม สาวน้อยไม่ตกน้ำนะ สาวน้อยไม่ตกน้ำ อืม ดูปลากันดีกว่า ดูปลากันดีกว่า ก็ ถือเบียร์ เย็นๆนะครับเย็นๆก็แช่น้ำแล้วก็ ดื่มไปด้วยกระตุ้น อย่างนั้นเป็นตะคริวครับ มันเป็นตะคริวน้ำเย็นเพราะน้ำไหลมาจากบนเขาบนบนเขาจากเจ็ดคดด้านบน นะครับ ตรงนี้ก็แก่งลานรักก็อยู่ที่อ่า ตำบลชะอมตำบลชะอมฮะ ชะอมแก่งคอยละลีฮะละลี ละลีละลี มีปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช้ได้เลยตัวนี้ ห้าตัวก็ปิ้งได้หนึ่งไม้ ปลาอะไรไม่รู้ก็สวยดี ไปนู่นแล้วเข้าน้ำลึกแล้ว ดูปลาเพลินเพลินดูปลาเพลินเพลิน แหมผมชอบน้ำใสจนเขียวเลยนะครับจนเขียว ไม่รู้ถ่าย ในคลิปออกไปมันจะเขียวไหมแต่มายืนตรงนั้น มันเป็นพื้นเขียวเลยครับใสใสแจ๋วนะครับ ถ้าคนผิวขาวลงไปว่ายน้ำ น่าจะเป็นหยวกกล้วยเลยท่านหยวกกล้วยนะครับ มากินบรรยากาศธรรมชาตินะครับธรรมชาตินะครับ มันมาเที่ยวบรรยากาศธรรมชาติมันมันอิ่มใจนะครับอิ่มใจสบายอารมณ์ สูดอากาศบริสุทธิ์นะฮะสูดอากาศบริสุทธิ์ โซนนี้โอโซนโอโซนไม่แพ้ วังน้ำเขียวนะครับ เผลอๆจะดีกว่าจะดีกว่านะครับ ไม่แพ้วังน้ำเขียวนะครับ เดี๋ยวผมมายืนถ่ายปลาเขาก็มานึกว่าจะให้อาหารมั้งมาเป็นฝูงเลย นะครับ ก็ธรรมดานะครับที่ดินแถวนี้ก็จะแพง เมื่อเดี๋ยวนี้ต้อง ประมาณล้านห้าล้านหกนะ ที่แก่งลานรักที่ผมคุยกับคุณณภัทร ตอนแรกเจ้าของเดิมเป็นคนปากใต้เข้ามาซื้อ มันเป็นสวนยางสวนยางพารานะสวนยางพารา แล้วก็ พอดีมีร่อง ทานน้ำไหลผ่าน ทานน้ำไหลผ่าน ก็ ยางราคาตกฮะยางราคาตก สามโลร้อยเจ้าของก็โค่นยางทิ้งโค่นยางทิ้งแล้วก็เอาหญ้ามาปลูก หญ้ามาปลูกฮะ ทำเป็นที่กางเต็นท์นะครับ หน้าหนาวแถว ภาคกลางของเราเนี่ย ก็หนาวไม่เท่าไหร่หนาวช่วงสั้นๆนะฮะ แต่ปรากฏว่าความสะดวกก็คือไปเช้าเย็นกลับได้ คนกรุงเทพคนกรุงเทพก็มานะครับ ดูดดื่มบรรยากาศธรรมชาติไปเช้าเย็นกลับนะ ปรากฏว่าที่นี่ก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยหรือท่านจะเอามา เอาเต็นท์มาเองเอาเต็นท์มาเองแล้วก็ มากางนะก็เช่าที่ ห้องน้ำห้องท่าก็มีบริการ ทุกจุดทุกจุดนะความสะดวกสบายนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลนะครับก็มีกฎเกณฑ์กลางคืนก็คง ไม่ได้ว่า อิสระเสรีนะครับคงมีเวลาที่จะร้องรำทำเพลงได้พอสมควรนะ นะครับก็มีคนดูแลอยู่นะครับ ที่มาสัมภาษณ์ก็คุณพัฒน์คุณพัฒน์เขาจะดูแลอยู่นะครับ ครับ ตรงนี้ก็อยู่ อบต.ชะอม ชะอมแก่งคอยสระบุรีนะครับ คลิปนี้ผมจะถ่ายน้ำอย่างเดียวน้ำอย่างเดียว ด้านบนด้านบนก็สวยสวยนะก็จะ ปูหญ้าทำเป็นเป็นที่กางเต็นท์นะ สวยงามสวยงาม ครับอีกคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ